เว้ย <laughs>
เหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดูน้ำท่วมที่ตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส อ่าจากรอบที่แล้วยังไม่หนักเท่านี้นะคะ รอบนี้คือแบบ หนักใช้ได้เลย
โอเคไปครับ
อ่า
ไม้ผมลงหมดแล้ว
ไม้ก็ล้มหมด ยางก็กรีดไม่ได้ ชาวบ้านก็ลำบาก น่าดู อ่ารถเล็กสามารถผ่านได้นะคะ <laughs>
แต่เดี๋ยวรัฐมนตรีจะมา
เดี๋ยวรัฐมนตรีจะมาดูสถานการณ์น้ำท่วม
เหลือ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะ
เหลือเลย
โอ้หนักใช้ได้หนักใช้ได้นะคะ ดูจาก อ่า <laughs> ใช้ได้เนี่ยบ้านของ ผู้ประสบอุทกภัยนะคะ มีเด็กๆมาเล่นด้วยนะคะ โอ้โอ้
สวัสดีครับ
รถเล็กสามารถผ่านได้แต่บางคันก็ต้องเข็นนะคะ
วันนี้มาดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ อำเภอเรือ
โอ
บ้านเรือเรือ
้ อ่าส่วนใหญ่แล้วถ้าน้ำท่วมแบบนี้
นราธิวาสนะครับ
เด็กๆชอบ
ไม่ท่วมหนัก
แต่ผู้ใหญ่เครียด
แต่ปีนี้
อ่าตอนนี้มีรถของเทศบาล
ท่วมหนักมากนะครับ
แล้วก็โอ้ย <laughs> โอ้โอ้ ส่วนใหญ่ก็ยิ้มแย้มนะเดี๋ยวนี้
อ่า
ถึงจะลำบากยังไงแต่พวกเราก็
ผู้ใหญ่
ให้ความช่วยเหลือกัน
เครียดว่าเด็กๆชอบ เวลานั้น
<laughs> เด็กนักเรียนก็เริ่มกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ โอ้ <laughs> โอ้รถเล็กสามารถผ่านได้
สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหตุการณ์น้ำท่วมที่
หนักใช้ได้หนักใช้ได้
บ้านท่าเรือตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับ
โอ้นี่นะคะ
บอกเลยว่าปีนี้ท่วมหนักกว่าทุกปีมากนะครับ
เราดู ปีนี้เป็นปี ที่รู้สึกว่า หนักใช้ได้เลย แต่ก็ยังเห็นชาวบ้านยิ้มได้มีความสุข เนื่องจากเรามอง เราไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหา แต่เรามองว่ามันเป็นวิกฤต
ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมนะครับแต่ว่าเด็กๆชอบมากครับเล่น
เพราะว่า
อย่างสนุกสนาน
โอ้
บางคนก็อ่า ที่วิกฤตเป็นโอกาสนะครับ เอาลูกชิ้นเอาอาหารมาขายครับขายดีมากครับคนมาดูน้ำท่วมเยอะมากครับ
ชาวบ้าน
ก็
อืม
Nak jual ada ada. Ada jual ada.
ล่ะ
โอ้ยรอยยิ้มของเด็กๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องไปโรงเรียน
ดีใจที่ไม่ต้องไปโรงเรียนใช่ไหม
<laughs> ดีใจที่ไม่ต้องไปโรงเรียน
มายอวะแค่สอบ
ฮะ
ได้เกียรตินิยมมาเจอมาเจอด้วย
นะคะ มีน้องหมาด้วยนะคะ น้องหมาก็หนีน้ำท่วมเช่นกัน
น้องหมาก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนานเหมือนกันครับ
<laughs> โอ้ มีเรือนะคะ เขากำลังจะไปส่งชาวบ้าน ณ
เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่ง อีกหมู่บ้านหนึ่ง หนักใช้ได้เลย เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ โอ้ร้านแรกก็อ้วน
อะไรอ่ะ
นักเกี่ยว
แกสกะโอ้โหเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
นี่ตอนเราไปดูเนาะ
เอ๊ะ เหรอ ปกติเขาจะใช้รถยานพาหนะข้ามฝั่งนู้นได้นะครับ แต่ว่านี้ท่วมหนักทำให้เจ้าหน้าที่ทหาร นำเรือเพื่อช่วยประชาชน ที่ต้องการ ข้ามฝั่งไปยังฝั่งหนึ่งนะครับ
แล้ว แล้วก็เอาอาหารมาบริจาค ให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะคะ มีเด็กอยู่ด้านบนด้วย ชั้นสองไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า อันนี้ได้ได้เลย
อ๋อเหรอ
อืม อืม อ่ามาณจุดจุดนี้คือลึกใช้ได้เลยนะคะ
Gitu.
เพราะว่า จะประมาณใกล้จะถึงเอวแล้ว
บอกเลยครับ เวลาน้ำท่วม เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับ
ใครที่แบบชอบเล่นน้ำท่วมนี่คือสามารถมาที่รือเสาะได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะหนักเท่านี้หรือเปล่า หรือว่าหนักกว่านี้ ใช้ได้เลยใช้ได้
Ya, ya, asal kita selai kata cenak selai baik.
โอเค
Ye.
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวก็มาเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้ามี
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม